สวัสดีวัยรุ่นนาฬิกาและเพื่อนๆเซียนนาฬิกาทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่จะซื้อนาฬิกา Seiko ระบบพลังงานแสงนะครับ หรือว่า Seiko Solar นะ หรือคลิปนี้เนี่ยใครดูแล้วเอาไปปรับดูนาฬิกาของเพื่อนๆเองก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Casio หรือแบรนด์ Citizen นะครับ หรือ G-Shock นะ พวกนี้เขาเป็นระบบพลังงานแสงนะ และเขาจะมีตัวนี้ด้วยถ่านนะ นี่เขาเรียกถ่านชาร์จนะ คาปาซิเตอร์ ซึ่งหลายคนเนี่ยเวลาซื้อนาฬิกาพวกนี้มาแล้วไม่รู้นะพอไม่รู้ปุ๊บ โอ้โห เก็บใส่กล่องไว้ พอเราเก็บใส่กล่องไว้นานๆปุ๊บเนี่ย เรียบร้อยครับ เขาเรียกแบตเตอรี่เสื่อมเนาะ คาปาซิเตอร์เสื่อม แล้วก็พวกนี้ก็เปลี่ยนแพงด้วยนะ พันกว่าบาทนะครับ พวกนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนยางกันน้ำด้วยอะไรด้วยก็ โอ้โห เป็นพัน ซึ่งปกติถ่านทั่วไปมันก็ละแค่สองร้อยเนาะ แล้วก็ อ่ะ ทีนี้ใครดูคลิปนี้มาประมาณหนึ่งนาทีแล้ว เพื่อนๆเคยมีประสบการณ์ด้านดี เกี่ยวกับนาฬิการะบบพลังงานแสงนะครับ หรือใครมีระบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีปัญหาระบบเกี่ยวกับพวกโซล่าเนี่ย มีปัญหาเช่นแบบเราใช้ไม่รู้ระบบนะ แล้วเราไม่รู้นะครับ ทีเนี้ยปัญหาเกิดคือนาฬิกามันเสียเนาะ แต่ข้อดีจริงๆมันมีเยอะนะ อย่างเช่นถ้านาฬิกาทั่วไปเนี่ยเราต้องเปลี่ยนทุกๆสองปีใช่ไหม แต่ถ้าเป็นระบบโซล่าเนี่ยโหก็ประมาณสักห้าปีแปดปีนะครับ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่าบางทีเราก็ลืมเนาะ เรามีหลายเรือนเราก็ลืมชาร์จไฟ แล้วถ้าใครมีนาฬิกาพวกนี้นะ ถ้ามีโคมไฟจ่อไว้นะครับ จ่อไว้เลยประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ข้อดีของมันคือมันก็จะชาร์จไฟเรื่อยๆครับ เปิดไฟใส่โคมไฟอ่านหนังสืออย่างเงี้ยนะครับ วันเว้นวันก็ได้นะครับ แต่อย่าไป อย่าไปวางตากแดดนะ มันจะร้อนเกินไปนะครับ พวกนี้วางตากแดดไม่ได้นะ มันร้อนเกินไปแล้วเดี๋ยวบางคนเนี่ยวางตากแดดคิดว่าจะดีไม่ใช่นะ โอ้โห หน้าปัดข้างในละลายหมดเลย เพื่อนๆคนไหนสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานระบบโซลาร์เซลล์นะ มาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะ ผมจะไปตอบทุกคอมเมนต์เลยครับ ใครอยากจะเปลี่ยนพวกเขาเรียกว่าถ่านถ่านชาร์จอะไรพวกนี้ก็มาเปลี่ยนกับผมได้นะครับ ผมก็รับเปลี่ยนนะครับ ต่างจังหวัดก็ส่งมาได้นะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลย จริงๆแล้วระบบพวกนี้นะครับ เราจัดกลุ่มนาฬิกาไว้อยู่ในระบบควอตซ์นะครับ ควอตซ์ก็คือนาฬิกาใช้ถ่านเนาะ มันก็อยู่ได้ประมาณสักห่างที่บอกแล้วว่าอยู่ได้ห้าปีถึงแปดปีนะ แล้วก็พวกนี้ถ้าเราชาร์จไฟแล้วเต็มเลยนะ เราอยู่ในที่มืดจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนเลยนะครับ หกเดือนนี้อยู่ได้ยาวๆเลยนะครับ ก็ไม่ต้อง ก็คือเราไม่ต้องใส่แต่ในความเป็นจริงผมว่าอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลย เอาสักอาทิตย์หนึ่งโดนแดดสักวันหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อ่า เห็นไหมครับเขาเขียนว่าโซล่านะ วิธีสังเกตเห็นไหม ถ้าเป็นนาฬิการะบบพลังงานแสงจะเขียนว่าโซล่า หรือถ้าเป็น Seiko นะจะเขียนว่าโซล่าแต่ถ้าเป็น Citizen จะเขียนว่า Eco Drive นะครับ ตัว E เว้นวรรคแล้วก็ Co แล้วก็ Drive นะครับ ก็คือขับขับเคลื่อนด้วยพลังธรรมชาติเนาะ ก็คือตามแบบว่าตามศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเนาะ แต่ถ้าโซล่าชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าคือเป็นแบบแสงเนาะ แสงอาทิตย์ ส่วนถ้าเป็น Casio หรือว่าเป็น G-Shock เขาจะเขียนว่า Touch Solar นะ ก็คือใช้พลังงานแสงเหมือนกันเนาะ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่มีนาฬิกา ระบบพลังงานแสงหรือจะเริ่มเล่นนาฬิกาแล้วเห็นเวลาไปซื้อเนี่ยคนขายชอบบอกว่าไม่ต้องเปลี่ยนถ่านเลยใช้ได้ยาวๆจริงๆนะมันมีถ่านนะครับมันเป็นถ่านชาร์จนะเขาอาจจะไม่ค่อยบอกเราเนาะแต่ก่อนเราจะซื้อแนะนำให้เรียนรู้ซะก่อนเนาะไม่งั้นละนาฬิกาคุณพังได้นะครับโอเคคลิปนี้ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมวอสซูวีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับกดติดตามให้ด้วยนะ